มีสุข อยู่ใหญ่ มิไป ตัณหาห่วงหักห่วงชักห่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานทำพ้นภพสามยังหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เฒ่าหนังยางแต่ล้วนเครื่องเหม็นเป็นใหญ่900เป็นน้อย9,000 นานา เห็นใจ ให้ร้อนให้เย็น ไม่คงทั้งตัว คนคิ้วก็ ไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนา พระอนิจจังพระอนัตตา เราท่านเกิดมา ตั้งแต่จะตายผู้ดีเห็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้นมีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้านี้เขาเห็นซากผี เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเดียวไม่เห็นใคร ทำบุญเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้พระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพาน อาหังวันทา มิสัพพโส อาหังวันทา มิพา นะปัจจโย โห ตุ
ต่อไปเป็น นั่งสมาธิ5 นาที
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือที่ไหนเอ่ย
ที่นี่เหรอคะคืออำเภอสัตหีบแต่ของเราเป็นพื้นที่หมู่7
ไม่ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยหมู่7ตำบลพลูตาหลวงเป็นศาลาประชาคมของหมู่บ้านค่ะ
สถานที่เนี้ย อืม
ค่ะ
คือทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือไง
ทุกวันเสาร์จะมีกิจกรรมของผู้สูงอายุที่มารวมตัวกัน ในการทำกิจวัตรนันทนาการสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่เหมือนมาพูดคุยกันน่ะ
อืม
เพราะว่าปกติอยู่บ้านนี่จะเงียบเหงา
อ่า
เสาร์ทุกวันเสาร์จะออกมาเจอกันพบปะกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วันนี้ก็มีการปิดทอง
วันนี้จะมีการปิดทองพระนะคะ
ใช่ไหม เป็นกิจกรรมครั้งแรกใช่ไหม
โดย ครั้งแรกเลยค่ะ <laughs> โดยเจ้าอาวาสวัดหนองเขินนำทีมมานะคะ
นี่คนนี้นี่เจ๊ขาใหญ่นี่
นี่ขาใหญ่ประจำวัดหนองเขินค่ะ
ป้าล้วน ป้าล้วนโดเรมอนครับผมเรียก <laughs> ต้องการอะไรบอกป้าล้วนเดี๋ยวป้าล้วนจัดได้หมด
เดี๋ยวมาล้วนจัดให้ค่ะเนาะ
ดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ้ยเรี่ยรายแผ่นดิน และกาหากิน เอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดเกิดขึ้นมีนานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแลแหกควันเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากัน
กำลังทำการทำความสะอาดก่อนที่จะลงรักปิดทองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อันนี้เขาเรียกที่ไหนนะครับ
คะ
ที่นี่คือ
หนองแย่น้อย
ที่เนี่ยที่สถานที่เนี้ย
อะไรนะ
ชมรมผู้สูงอายุหนองย่าน้อยค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุหนองแย่น้อยหมู่ 7 พลูตาหลวง
วันนี้มีแต่สาวน้อยนะเนี่ยมีแต่สาวน้อยเต็มไปหมดเลย
สาวน้อยสาวน้อยเยอะ สาวมากน้อย
นี่วัดจากพระจากวัดหนองเขินครับหลวงพ่อ นำมาให้ใหม่นะครับ
ย่อลงย่อ เดี๋ยว10 ปีพระอาจารย์ให้ผมแล้วไหวไหม
ต่อไปครับจะเป็นการลงน้ำยาปิดทองนะครับ เห็นหน้าเขาอยากก็ต้องมองข้างล่างทันทีครับขออนุญาตครับ แม่ <laughs>
นี่มากกว่า
บาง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  ถ่ายทั่วครับถ่ายทั่ว เดี๋ยวรอคิวรอคิวครับรอคิวครับ
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
จะได้มีลูกเยอะๆหน่อย
แล้ว3 ลูกละ เอา10เลยนะ เอา10ไปเลย มุมนู้นก็ไม่สวยคนบัง
ยังอ่ะ
ถ่ายรอบได้นะคะถ่ายรอบได้นะ เน้นพี่เลยนะเนี่ย
จ้าจ้าขอบคุณมากนะ โอเคแล้วเอาคนอื่นเอามั่ง
พี่คนนี้คล่องมากในการทาสีแสดงว่าต้องเคยทาสีมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทาสีอะไรครับบ้าน
ทาสีเรือครับเรือรบทาสีเรือรบครับ
ฮะ นะฮะ
ครับ
เป็น
เป็นนายทหารเป็นทหารครับ
ทหาร โอ้ล่าสุดนี่ยศสุดท้ายคืออะไร
นาวาตรีครับ
อ๋อทาสีเรือรบเลยเหรอ
ทาสีเรือรบตอนเป็นจ่าครับ
แล้วต้องนั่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 งร้านหรือว่าห้อยตัวยังไง
ถ้าตรงไหนที่มันลำบากก็ต้องตั้งนั่งร้านสูงๆตั้งนั่งร้าน
อืม
ถ้าเป็นพื้นก็นั่งทาปกติครับ
เรือรบนี่ขึ้นบกหรือว่าอยู่ในเรือในน้ำ
อยู่ในน้ำครับ
ฮะ
ทาสีเรืออยู่ในน้ำแต่คนอยู่บนเรือ
โอ้ โหเป็นความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ อันนี้เลยง่ายเลย ทาสีพระเลยง่ายเลย
ครับ มันก็เคยเราเคยทาสีมันก็เลยว่าไม่ยากอะไรครับ
โอ้โห
ต้องดูทุกซอกทุกมุมอ่ะเหมือนกัน
หน้าครับผมนี่หน้าละเอียดมาก ขอทราบชื่อยศครับ
นาวาตรีกิติสวัสดิภาพครับ
อยู่สังกัด
ตอนนี้เกษียณบำนาญแล้วครับ
ไม่ก่อนล่าสุด
กองเรือยุทธการครับเป็นนายทหารอิเล็กทรอนิกส์เรือหลวงสายบุรีครับ
โอ้ เห็นไหมที่นี่มีแต่คนเก่งๆ แต่แพ้แม่บ้านใช่ไหมฮะ
แพ้แม่บ้านผบ.ที่บ้านผู้บัญชาการที่บ้านนี่สุดยอดครับผม
ใหญ่สุดนะ วันนี้มาไหมฮะวันนี้มาไหม
วันนี้ไม่มาครับทำงานครับ
วันนี้เราเต็มที่เลยวันนี้ไม่มีใครคุมแล้ว
ครับ
แม่เก่งเก่งลบกลับบ้านเรียบร้อย
ช่างสีกองเรือยุทธการเนี่ยเคยทาสีอ่ะ
อย่าให้ไหลอย่าให้เยอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมฝากตรวจองค์ใหญ่ด้วยแล้วกัน
ต้องช่วย ให้พี่ๆสาวๆเขาตรวจครับตาเขาดี เขาจับผิดเก่ง
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
นี่มัน
มาดา สาวๆว่าช่วงรอนั่งคุยกันนะสาวน้อยทั้งหลาย
สาวน้อยสาวเหลือน้อยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ
มาอย่าได้ปวดหลังปวดเอวปวดช่วงกลางโอ้ยอย่า
ภาพแบบนี้นะครับหลวงพ่อ ภาพแบบนี้
ที่เราจะ
สวยงาม
แจ้งให้สมาชิกทุกท่านทราบนะครับว่า พระคุณเจ้าที่มานำพระมาให้ทางหมู่ 7เรานะครับท่าน
พระปางลำพึงครับก็จะทำการลงน้ำยาเสร็จแล้วรอน้ำยาแห้งเพื่อทำการปิดทอง ส่วนตรงนี้ครับกำลังเก็บรายละเอียดครับ กำลังปาดน้ำยาที่ เลอะๆนะครับน้ำยาที่หนาๆอยู่นะครับ น้ำยาที่หยดๆอยู่ เพื่อความเรียบร้อยครับเพื่อความสวยงามของการปิดทองครับ โดยนี่คืออะไรสวมหมู่ 7ครับมาด้วยใจไปด้วยกัน
ระวังโดนดวงตา
ถือมือเดียวครับถือมือขวา มือซ้ายกดทองครับ มือซ้ายกดทอง กด
มือกดเลยค่ะ แล้วดึงไป
ดึงกระดาษขึ้นดึงกระดาษขึ้นดึงกระดาษข้างในขึ้น แล้วก็ลูบทองให้ทั่ว
เอามือแตะเลยค่ะ
แตะครับแตะอย่าลูบแตะเดี๋ยวแตกแตะกดเข้าไป
ผู้ใหญ่มากินข้าวกับเราอยู่เมื่อกี้เขาบอกคุยให้ฟัง
เมื่อกี้อันนี้ปางอะไร ฮะ ประจำมาเกิดวันอะไร
ใช้ได้ ลูกใครไม่รู้
เอาทองอัดไปก่อน หยิบทองอัดเข้าไป หยิบเอาใช้มือแปรงมันอ่อนใช้นิ้วใช้มือ
มันไม่ติดเลยแหละ
เนี่ยเห็นแดงๆนะ เห็นแดงๆเนี่ยผมบอกนะ เนี่ยแปะทับมาเลยครับ ตรงไหนเห็นสีแดงเห็น นะแปะทับไปเลย เห็นไหมแดงๆแปะทับไปเลยครับนะ
เริ่มปัดท้องนะครับ
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจตังเวทิตาโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ยะทิตังจัตตาลิปุริสยุคานิอาถบุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัม
เอาละครับเป็นไงครับด้วยมือตัวเองนะเป็นไงบ้างครับ
เป็น ค่ะ สวยมากเลยค่ะที่ปกติไม่เข้าใจว่าที่เราไปเห็นพระพุทธรูปที่ตามที่เราไปกราบไหว้อะ
อ่า
ไม่เข้าใจว่าปิดทองแบบนี้แล้วจะเป็นแบบนี้
อืม
คิดว่าสร้างมากับ อย่างใช้อะไรนะคะใช้แบบว่า อะไรอะ อะไรนะ
สีทองเนี่ย
ค่ะ
อ่า
คิดว่าใช้
คิดเหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเลย
นึกว่าชุบมา
เออ ตอนนี้เพิ่งจะเข้าใจว่าอ๋อเราท
ค่ะ หมายถึง
น้ำยาปิดทอง
น้ำยาปิดทองแล้วจะเป็นแบบนี้
แล้วก็ค่อยปิดทองทีละแผ่น
ค่ะแล้วปิดทองปกติจะแผ่นเล็กๆใช่ไหมคะแต่ยังไม่เคยเจอว่าจะเป็นแผ่นขนาดนี้
เนี่ย
ด้วย
เกิดมาในชีวิตยังไม่เคย
มือตัวเอง
ค่ะ
ทำด้วยมือตัวเองด้วยวันนี้
ทำด้วยมือตัวเองโอ้โหขนลุกเลยค่ะ คือ นับว่าเรามีบุญวาสนาอย่างสูงนะคะเราได้มาทำตรงนี้หนองญ้าน้อยพวกเราปกติไม่เคยได้ทำตรงไหนมาก่อนค่ะ ดีใจมาก
สาธุครับสาธุ
ค่ะดีใจมากค่ะ สาธุกับบารมีที่หลวงพ่อที่พระอาจารย์ได้พามาให้พวกเราได้ทำตรงนี้ไม่งั้นก็จะไม่ได้ทำตรงนี้ค่ะ
ไม่ได้ทำ
ค่ะ ค่ะ สาธุ
เป็นไงครับ เป็นไงบ้างฮะจาก
ครับสวยมาก
องค์พระธรรมดาจนเป็นตอนนี้แล้วปุ๊บ
โอ้สวย สวยมากพ่อทอง
เคยคิดว่าอยากจะทำไหม เคยคิดไหมว่าสักวันจะอยากได้ทำแบบนี้เคยคิดไหม
ยังไม่เคยคิดเลย ไม่ทำก็ดีแล้วครับ
ถามนี่เป็นไงครับได้เห็นพระตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรเลยจนตอนนี้เงางามอลาม
งามงามงามมากเลยค่ะงามมากเลย เพิ่งเคยเห็นเนี่ยอายุ74 ปีเพิ่งเห็น ที่ว่าทำ ปฏิแบบนี้ค่ะ
ลงรักปิดทองแบบโบราณ
แล้วปิดทองค่ะ เพิ่งเคยเห็น ได้บุญมีบุญมากที่
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปหาเช่ามาห้อยนี่พ่อทอนนะใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ฮะเราองค์นู้นองค์โสธร องค์นี้ปางลำพึง
ความเป็นรูปร่างของพ่อทอนหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันของ
หลวงพ่อโสธรหรือเปล่าคะ
เอามาจากที่นี่
แต่ปางลำพึง
เอามาจากที่นี่
ใช่
ตอนนั้นท่านอยู่บนนั้นไงแล้วก็มาปิดทอง
องค์แรกใช่ไหม
ไม่องค์เนี้ยเมื่อก่อนอยู่ข้างบน
ครับ
หลวงพ่อองค์ใหญ่ครับหลวงพ่อโสธรองค์นู้น ปางลำพึงครับ องค์นี้ปางสมาธิ ไม่ใช่ครับ เอาละครับงานปิดทองใกล้เสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
ภูมิใจมากเลยค่ะ เกิดมา50 ปีครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ได้ทำมีคนแซวแล้วมีคนแซวผู้สูงอายุเขาแซว <laughs> ทุกท่านดีใจไหมคะได้มีการปิดทองพระครั้งนี้ดีใจไหมคะ
กำลังสวดมนต์กันอยู่
ขอบคุณมากเลยนะ
ไปถึงวัดเลยมาล้วน ไปบอกถึงวัดเลยใช่ไหมว่าอยากให้มาที่นี่ หลวงพ่อสั่งด่วนจริงๆต้องมีคิวอื่นนะ
ก็
หลวงพ่อ
ด้วยความเมตตาจากพระอาจารย์ที่มา มอบบุญให้กับผู้สูงอายุของเรานะคะ
ท่านเร่งเลยว่าให้เร็วๆ
ท่านบอกว่าด่วนเลยค่ะคำว่าด่วนของท่านนะคะ
ด่วน ก็คือว่าสั่งวันนี้แต่อยากได้เมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะนั่นคือนโยบายของท่านอาจารย์ว่าน้องเขินนะคะนโยบายนี้ค่ะสั่งวันนี้แต่ว่าของเมื่อวานแล้วอะค่ะ
ท่านดูให้ใจร้อนแล้วประเรือนนะ
ไม่ค่ะเขาเหมือนของอำเภอค่ะด่วนมากด่วนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีด่วนด่วนมากด่วนที่สุดนะคะ
อันนี้ด่วนด่วน
ค่ะอันนี้เราเติมไปด่วนด่วนมากด่วนด่วนด่วนเลยอะค่ะ
งามแล้วครับงามแล้วงามแล้ว
ช่วยคุยกับพี่เขาหน่อยพี่เขาถ่ายทอดสดค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ ได้เห็น
สวยงาม
งามวาสนา
ค่ะ
ไม่เคยได้ทำแบบนี้เลยค่ะ เกิดมาในชีวิตเนี่ยค่ะ เพิ่งจะเป็นครั้งแรก
ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา <laughs> ที่ได้มีโอกาส
74 แล้วค่ะยังไม่เคยเจอ
ได้รู้ครับว่าการปิดทองและปัดทอง
อืม
ว่ามันเป็น
ทำให้เรียบให้เนียนเป็นอย่างไร
ง่ายกว่าทาสีเรือไหม
ได้แต่ไม่ปิดปิดแปะปิดแปะปิดแปะแล้วก็กลับบ้านเราก็ไม่รู้วิธีการเป็น
ไม่
ไม่รู้ใครค่ะเราก็ไป
อย่างไร
ง่ายกว่าทาสีเรือไหมฮะ ง่ายกว่าไหม
ง่ายครับง่ายครับ
<laughs> เอาเป็นไงบ้างครับเห็นนั่งสวดมนต์ตลอดเวลาเลย
ก็รู้สึก มีบุญขึ้นมาอีกเยอะเลยครับร่างกายทั้งจิตใจครับ
ขั้นตอนเราไม่รู้ไม่ทราบไงเป็นอย่างไร
ที่ได้มาปิดทองพระ
ปิดทองปิด ไปแปะไปแปะ
ทั้งชีวิตเนี่ยเพิ่งได้มาปิดทองครั้งนี้แหละครับทั้งองค์ครับก็
กลับ
เราเรียกว่าบูรณะเราบูรณะ
ครับ บูรณะครับบูรณะ
ครับการบูรณะให้ปิดทองใหม่ทั้งองค์
ปิดทองบูรณะองค์พระปฏิมาให้มีความสง่างามประดับ ให้ทางพระพุทธศาสนา สืบต่อไปครับผม
ครับสาธุครับ
คือเราไปแปะตามที่เราต้องการจะแปะว่าเราเป็นตรงนี้แปะตรงนี้ แต่การที่แปะทั่วองค์แล้วปัดแบบนี้เราไม่เคยเห็นไง วิธีการเขาอะวิธีการทำลงทองลงรักปิดทอง ครับครับ เขาปัดแล้วครับ
ข้างบนยังไม่ค่อยผัดเท่าไหร่นะ
เราไปหาไฟปิดเอ้า